เรื่องย่อ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ Oh My Venus เมื่อเทรนเนอร์หนุ่มสุดหล่อชื่อดังระดับโลก ต้องมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับทนายความสาวสวยอวบอดีตดาวดังของโรงเรียน ภารกิจลดน้ำหนักที่เต็มไปด้วยความรักจึงเกิดขึ้นใน Oh My Venus ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ที่ช่องเจ็ดสีตั้งใจนำมาเรียกรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ให้ชวนฟินไปกับเรื่องราวอันแสนน่ารักของคิมยองโฮ เทรนเนอร์หนุ่มชื่อดังที่เคยเป็นเทรนเนอร์ให้กับดาราฮอลลีวูดมาแล้วหลายราย นำแสดงโดย โซจีซบ พระเอกหนุ่มมาดเท่ที่ฟิตหุ่นเรียกซิกแพคมาเพื่อซีรีส์เรื่องนี้โดยเฉพาะ ด้วยความบังเอิญทำให้เขาได้พบกับคังจูอีน ทนายความสาวที่เคยสวย แต่ปัจจุบันกลายเป็นสาวอวบ จนแฟนที่คบกันมาถึง สิบห้า ปี ยังบอกเลิก นำแสดงโดย ชินมินอา สาวหน้าใสที่เคยฝากผลงานไว้อย่าง แฟนผมเป็นจิ้งจอกครับ My Girlfriend is a Gumiho ทางช่องเจ็ดสีที่ครั้งหนึ่งต้องแปลงร่างกลายเป็นสาวอ้วน แสนน่ารักผู้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ โดยทั้งคู่ยังได้รับรางวัลการันตีผลงานคุณภาพในครั้งนี้ กับรางวัลสุดยอดนักแสดง Top Excellent Award Actor โดย โซจีซบ และรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม Excellent Award Miniseries Actress โดย ชินมินอา นอกจากนั้นยังมีนักแสดงมากฝีมือที่มาร่วมสร้างสีสันอย่าง จองกยูอุน กับบทของอิมอูชิก แฟนเก่าของคังจูอึน ที่บอกเลิกเธอและหันไปคบกับโอซูจิน เพื่อนสนิทของคังจูอึน ที่รับบทโดยนักแสดงสาวมากความสามารถ ยูอินยอง รวมด้วยสองนักแสดงหนุ่ม ซึงฮุนและเฮนรี่หลิว กับบทสองหนุ่มคนสนิทของคิมยองโฮ ที่จะมาเรียกรอยยิ้มของสาวๆ และคอยช่วยเหลือคังจูอึนในการลดน้ำหนัก คังจูอึนจะสามารถเอาชนะตัวเองในภารกิจลดน้ำหนักและกลับมาสวยได้ดังเดิมหรือไม่ ความรักที่ก่อตัวระหว่างการลดน้ำหนักของพวกเขาจะเป็นอย่างไร มาร่วมลุ้นและให้กำลังใจไปพร้อมๆกันใน Oh My Venus ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ คิมยองโฮ หรือ จอห์นคิม เทรนเนอร์หนุ่มชื่อดังสุดเซ็กซี่ทายาทมหาเศรษฐีในเกาหลี ผู้มีชีวิตวัยเด็กที่แสนเจ็บปวด เนื่องจากเขาต้องสูญเสียแม่ไปจากอุบัติเหตุ และเขายังเป็นโรคที่ต้องผ่านการผ่าตัดมานับครั้งไม่ถ้วน เขาจึงรักษาตัวเองด้วยการออกกำลังกาย จนกลายมาแข็งแรงหายจากโรคร้าย แต่ถึงอย่างไรสภาพจิตใจของเขาก็ยังคงจดจำความเจ็บปวดเหล่านั้น และยังคงมีความเจ็บปวดอยู่เสมอ ด้วยเหตุบังเอิญทำให้เขาได้มีโอกาสพบกับคังจูอึน ทนายความสาวสวยอดีตดาวโรงเรียนสุดฮอต ที่เคยสวยและเก่งจนได้รับฉายาว่าเป็นวีนัสแห่งแดกู พวกเขาได้พบกันบนเครื่องบินขณะที่คังจูอึนเดินทางกลับจากไปทำงานที่อเมริกา อยู่ดีๆเธอกลับเป็นลมหมดสติบนเครื่องบิน คิมยองโฮจึงช่วยประถมพยาบาลเธอ และพบกับเธอในสภาพที่น่าอับอาย หลังจากนั้นพวกเขาก็มีโอกาสได้พบกันอีกหลายครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาที่น่าอายสำหรับคังจูอึนทั้งสิ้น แต่คิมยองโฮเป็นเสมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวมาคอยช่วยเหลือคังจูอึนในเวลาที่เธอเดือดร้อนเสมอ ต่อมาเมื่อคังจูอึนรู้ว่าคิมยองโฮคือเทรนเนอร์ชื่อดังระดับโลก เธอจึงขอร้องให้เขาช่วยเป็นเทรนเนอร์ในการลดน้ำหนักให้กับเธอ เพราะเธอต้องการเอาชนะใจตัวเอง และเอาชนะแฟนหนุ่ม อิมอูชิก อดีตนักกีฬาว่ายน้ำระดับประเทศที่มาบอกเลิกเธอในวันครบรอบคบกัน สิบห้า ปี แถมยังหันไปคบกับโอซูจิน เพื่อนสนิทของเธออีกด้วย เธอจึงพยายามลดน้ำหนักเพื่อให้เธอกลับมาเป็นสาวสวย และเป็นวีนัสแห่งแดกูอีกครั้ง ภารกิจลดน้ำหนักของพวกเขาจะสำเร็จหรือไม่ และความรักของพวกเขาจะก่อตัวขึ้นมาอย่างไร มาร่วมติดตามไปพร้อมๆกันใน โอ้ My Venus ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่